จัดงามๆกันแหม่เดี๋ยว
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุญหลายสายยาว วันนี้มากินข้าวอีกแล้ว ครั้งที่สองที่เรากินข้าวเมื่อกี้กินอยู่บ้านน้องเบียร์
กินข้าวเบิดมื้อ มื้อนี้เป็นภาคหยัง
แต่วันนี้พิเศษสุด มากินข้าวที่บ้าน น้องใหม่นะครับผมบ้านเกิดเมืองนอนเลยนี่คือคุณย่านะครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับกับข้าวอร่อยอร่อย
อันนี้ยาผู้
นะครับ อันนี้ย่าภ
จกูใส่แห่แพ้ใส่เบือ
เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเลยแม่นบ่คุณย่า
จ้า จ้าจ้า
แซ่บเลยอยู่ไหม
อืม
อือ
โอ้แก้วน้ำบ่เอามาตัวนี้ลืม
อืม
เอาถือออกไปเลยเมื่อกี้มันบ่มีบอลว่างกับเขา
นี่แก้วแม่
รู้สึกจั่งใดลูกสาวไปอยู่หมอลำหลานไปอยู่หมอลำ
ก็ รู้สึกดีใจก็ยังว่าขอบคุณบอสเนาะเพิ่นให้โอกาส
เออ บ่
หลานสาวที่จะไปอยู่ในจุดนั้นแหมพ่อดีใจหลายหลายก็บ่คิดว่าเขาสิ
อืม ยับเข้ามาอีกย่า
<laughs>
อืม
ภูมิใจยังว่าเพิ่น
อืม
นี่คักซั่นดอก
คิดว่าเขาสิรับบ่ไปที่แรกอะ
บ่แล้วย่าบ่ให้เขาไปซ้ำเดะ
บ่อ๋อ
เนียงบ่ต้องไปดอกเรียนให้จบก่อน
แม่ม
เออเพราะว่าหลานเรามันเด็กน้อยเนาะย้านเขาบ่รับนู่นนี่นั่น
ลูก จ้า มีแต่บอกว่าบ่ให้ไปดอกเนียง
อืม
ว่าให้เรียนก่อนมันยากคนพาไป
อืมจบม.6ก่อนซะประมาณนี้บ่ม .3 ม.6
จ้า อย่างบ่ได้ก็ได้ม.3ก็ยังดีย่าว่าจั่งซี้บ่เคยให้เขาไปเดะ
อืม อีกอย่างหนึ่งเราก็ไปยากมายากเนาะ
แม่นบ่มีคนพาไปรถลาก็บ่มีก็เลยโอ๊ยบอกบ่ให้เพิ่นไปเดะ
อืม ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเป็นจั่งใด
เออแต่เด็กน้อยเขาก็ บ่นี่เดะล่ะธรรมดาอยู่
มัน ร้องมันเต้นมันหยังจั่งซี้บ่
โอ้ตอนนี่มักที่สุดเลยนี่เรือนหลังนี้เพิ่นแฮ่งว่าโอ๊ยวันใหม่คือร้องเพลงหยังอิหยัง
เออ อือๆๆ
ไอ้13ไอ้ที่ติดอยู่ถ้ำแหม
เออเออมาบ่ต้องมาต้อง
เออ
<laughs> เพลงหยังเพลงหยัง
เสวนาไปฮอดพ้น
ไอ้ที่ไอ้หมูป่าไอ้ตกไอ้ถ้ำโอ้เขาทำมันน่ะ
เพลงหยัง อ้อ เพลงหยังเกาะจินตหรา
จินตลา
เออนั่นล่ะ
แม่น
จึง
หมูป่าหั้นบ่โอ้เออ
นั่นล่ะเออเขาร้องดีดีนี่เรือนนี่เพิ่นว่าโอ้มันมาร้องเพลงอิหยังดีแท้ว่า
เออ ตั้งแต่ถ้ำนางนอนน่ะบ่
จ้านั่นล่ะ
อ่ะลองเบิ่งจักท่อนเบิ่งดู
ท่อนลองให้พ่อฟังเบิ่งไอ้ขึ้นว่า
เออๆระลึกความหลังเนาะ
วิงบอลเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
ฟุตบาท เออ
เห็นบ่
นี่แหละมันมีอันตู้มีตู้อันหนึงแล้วก็ไมค์ลอยอันหนึ่ง
อืม อืม
เขาร้อง
ไม่ ไม่ลอยยังอยู่บ่
อยู่แต่ว่าตู้เพิ่นนั่นเพราะเพิ่นเอาออกไปเรือนอยู่นอกก็ไมค์อยู่นี่อยู่แต่ว่าตู้นั่นอยู่พุ่นก็เลยถามพ่อหมิวว่าเพิ่นซ่อมเป็นบ่ซั้นดอก
อ๋อ อืม หลังจากที่ไปอยู่สาวน้อยแล้ว ดีใจบ่เห็นใน
จ้าดีใจ
social บ่บัดนี้เห็นหลานใน
เห็น
social เป็นจั่งใด
เออดีใจเห็นเพิ่นว่าโอ้อันเพิ่นคือสิบ่มีการเศร้าการหยังนะเห็นเพิ่
แต่ว่า
อืมๆๆ
นหัวนัวเว้านัวหัวม่วนเนาะเห็นเพาะ
อืม อืม
หมู่เพาะคนนั้นคนนี้เว้านำอันผู้ย่าก็ดีใจนะบ่ได้คิดหลายว่าโอ้มีคนเบิ่ง
อืม อืม แม่นบ่แม่นว่าสิไปโศกไปเศร้าแม่นบ่ล่ะอืม
บ่จ้านั่นแหละก็เลยดีใจนำอยู่พ่อเอ้ยก็ยังว่าขอบคุณหลายๆ
อืม ครับ อืม
ให้โอกาสหลานไปอยู่ในจุดนี้นะจ้ะ
อืม อื
ขอบคุณหลายๆโอ้คือบ่ใส่จานใหญ่
เพิ่นเอารางวัลมาให้บ่
จ้าเอามาให้จ้าเอามาให้
โอ
นี่
อยู่จ้า
้ดีจัง
ชากันชัย
ครับผมสวัสดีครับ
จ้านี่สบาย <laughs> ไหนลุงเมืองเพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยาก
เอ อ
โอ้ยไปบุรีรัมย์แล้ว
คุย นี่
อืม
ผู้ช่วยเพิ่นว่าโอ้ยจังใดก็สิเห็นเนาะเพิ่นว่า
ก็แบบว่า
อืม
<laughs> มื้อนี้ศพเขาประชุมนำเนาะมันเลยยาก
อืมบ้านหลังนี้อยู่จักปีแล้วครับนี่
กินหลายครับละกินแน่นละ
โอ้ยตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 40บ่
อืม
40 41นี่แหละเพราะว่าเฮ็ดมาตอนปู่เพิ่นไปหาเงินได้ที่แรกก็เลยเฮ็ดอยู่พอได้อยู่ก่อนจนเฒ่าปานนี้ล่ะ
อืม
<laughs>
แสดงว่าย่าเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆอืม
จ้า เลี้ยงมาแต่น้อยๆจ้า
10กว่าปีเนาะ 13ปี
13ปีแล้ว
อีกบ่กี่ปีก็สิได้เรือนหลังใหม่ดอกเนาะ
โอ้สา
สาธุให้ได้แน่
เป็นแล้วแต่บุญแล้วแต่บุญเนาะแล้วแต่บุญเนาะพ่ออีตาเนาะ
แม่นจ้าอันนี้แล้วแต่วาสนาคือว่าแหละคันเฮาเฮ็ดดีไปดีก็มันก็สิได้
อืม อืม แม่น คิดดีทำดี
จ้าคิดดีทำด
อืมี
ก็สิได้
เอาไปทางนั้นแน่มันถึงกัน
จอดเลย
กินก็บอกอยู่นะ
ให้กำลังใจซะแล้วคนเรา
จ้าจ้า
แม่นบ่ล่ะ
เห็นเพิ่นนั่นเนาะโอ้ยดีใจนำซั่นดอกเห็นพวกเพาะพวกนั้นเพิ่นเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
อา
ผู้ย่าอยู่บ้านก็เบิ่งก็ดีใจนำนะ
ก็พอได้ยิ้มพอได้หยังเนาะว่า
จ้า
ลูกหลานบ่เศร้าเนาะ
จ้าลูกหลานบ่เศร้าก็
อืม
ตัวนี้ออกไปเลยตัวนี้
ย่าก็ดีใจนะ
อยากฝากหยังหาหลานนี่อยากฝากหยังอยากบอกหยังนี่อยากบอกหยังนี่
เอาไว้ข้างนอก
อยาก
เออ
คนนี้ต่าง
ฝากเพาะนี่แหละ
มัน
อา
ให้ดูแลน้องวันใหม่ให้แน่เพราะว่าย่านี่คือสิบ่มีโอกาสได้ไปนำเขาดอก
อืม
ห้อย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 
เพราะว่ายาก
อืม
มันมีโอกาสจังเนาะ
บ่เพราะว่าเบิ่งงัวเบิ่งหยัง
บอกไปเลย
บ่มีโอกาสได้ไปวงเออ
ฝากให้เขา จ้าบ่ได้ไปนำวงนะบ่แม่นว่าไปไสเด้
บ่ใครอยู่เด้
บ่ได้ไปนำวงเพราะว่าเฮายาก
ใครอยู่อันเราว่าเราค้างงอนนะ
ก็ให้หลานนี่
อืม
โอกาสยังมีอยู่นะ
ตั้งใจเอาเพราะว่าเฮาอยู่ในจุดนี้แล้วเฮา
แม่นๆๆ
ไปตามความฝันได้แล้ว
บอกไปจะน้อยแต่น้อง
อืม
ตากับยายเพิ่นก็ส่งไปฮอดฝันแล้วก็เฮ็ดเอาบัดทีนี้อยากให้หลานตั้งใจให้มันได้คือเพิ่น
อืม อืม อย่าไห้ติล่ะอย่าไห้
ก็ยังว่าคิดฮอดก็อันเห็นในรูปก็ดีใจก็เศร้าคิดนะ
ที่บอกว่า
จ้ะ
ที่บอกว่านั่งน้ำรถ
เออดีใจอันไปเลี้ยงงัวเด้อมื้อออดิชั่นที่แรกเนาะมาแต่เลี้ยงงัวเขาบอกว่ายายโคงเจ้าบ่เบิ่งหลานเจ้าพี่น่ะ
เออ
อันบอสโจเขาให้เซ็นสัญญาแล้วโอ้ยข่อยบ่ฮู้เรื่องแล้ว
มา
แล้วมึงหัวเรื่องเราไปอยู่น้ำมัวแล้วคุณ
เออๆ
บ่ฮู้จักเบิ่งเด้ก็สิว่านี่บ่ฮู้จักเลยบัดนี้
อืม หลานโทรมาเล่นนำซุมื้อบ่
จ้ะโทรเรื่อยอยู่จ้ะก็โทรยามเขาก็บอกว่าย่าลางเที่ยเนียงก็บ่มีเวลาเขาก็ว่าเขาก็นอนเขาก็หยังดอกเขาก็เว้าเนาะ
อืม อืมๆแม่นๆๆ
ส่วนมาก
แมน
จ้าโทรอยู่
กระเต้น
ผมจะมากิน
จ้าโทรอยู่ก็ลางเที่ยเขาก็โทรมามื้อหนึ่ง
ส่วนมากเขากิน
อืม
สองเที่ยก็มีจ้ะนั่นแหละก็เลยโอ้ดีใจหลายสนุก
กินหลายใหญ่ไว้
ฝากกันพ่อๆแม่ๆล่ะดูแลหลานสาวเพราะว่าย่าก็อยู่ซ้ำอยู่คนเดียวล่ะเนาะลูกชายก็ไปมาไปมาไปบ้านเมียเขาเนาะ
อืม อื ม
จังว่ามื้อวานไปเบิดมื้อก็
เพิ่นเอาหยังมาให้มาเที่ยวนี้
อันร้านนะ
เออ
เพิ่นเอามาไล่มาให
อู้อ้ยากเห็นเด้อยากเห็นเด้เอามาเบิ่งแหน่เอามาเบิ่งแหน่
พวงบักใหญ่พุ่นละ
เตรียมไปเตรียมไป
เอามาเบิ่งเอาของเอาของ
บ่บ่ท่านได้ไปแตะของเขาเลยจ้า
เออมาให้คนในไทยนะ
เอามาถ่ายเอาวันใหม่เอามาคล้องให้
จ้าจ้า
ให้หลานจะให้หลานจะให้
คุณย่าหน่อย เออ
โอ้ย
เออทำพิธีเนาะ
เพียงไปเอาลูกไปเอามาไป
เอาวันใหม่ไปเอามาถือมาเท่าเดี๋ยวจะฝ่าวกินได้อีหามเงยส
นี่เราก็รับมาท่านแผล
ดีใจ
แต็กอยู่ว่าสัน
ดีใจเด้อพ่อเอ้ยเห็น
กินแล้วก็เหี่ยวเซบอน
เว้า นัวหัวมวนกับลูกหลานจังว่าดีเห็นพ่อเว้าจังสันจังสี่ดีใจขนาดเลย
ดีใจดีใจด้วยเนาะเนาะ เคย เคยเคยคิดว่ามันสิไปเร็วปานนี้บ่
ก็บ่คิดแล้วก็ย้านว่าอู้จักกะจังใดน้อก็บ่กล้าเว้าดอกเนาะ
เนาะ 13 ปีหนึ่งเนาะ
จ้าก็บ่กล้าเด้ว่าอู้หลานจักสิไปเฮ็ดทรงใดให้เพิ่นนี่บ่น้อก็คิดอยู่
อืม
ไปเลี้ยงงัวก็คิดนำหลานคือว่าล่ะ
อืม บัดนี้บ่ต้องคิดอยู่หันมีแต่คนฮักมัน
ผู้หนึงก็บ่เก็บจริงเนี่ยครบ14 กันบ่น่ะ
จ้านั่นแหละดีขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ
นางนาง นางร่าเริงงี้ตลอดบ่ยายบ่ย่า
ว่าที่หลังเดี๋ยวบอกมันเอิ้นเขาเอื้อย
จ้า
นางเป็นคนร่าเริงตลอดบ่
แล้วเขาเกิดก่อน
ร่าเริงตลอดเลยเพราะ
อืม
อันแต่ว่าหมู่นี่สิบ่ไปเด้มีรถแห่รถหยังคนมักร้องเพลงร้องรำทำเพลง
อืม อืม โอ้เอา
แต่ว่าเขานี่สิบ่ไปเลยเขาก็สิอยู่แต่ในห้องเขาก็ร้องเพลงของเขาไปวะ
อืม
อย่างเขา
เต้นไปวะ
อืม
ตีกันอย่างเขาตีกัน
อ่ะบัดนี้เฮาสิทำพิธีมอบอ้าวคุณย่ารับเอา
จ้า
มันใหม่มันใหม่มาคุณย่านั่งนี้มันใหม่เอา เว้ากับย่าก่อนนั่งลง
เอาหั
<laughs> เอา
นไอ้ตัวนี้ใส่นะลูก
เออเอาเว้ากับย่า
เออหันเออ เอาบอกว่า
อันนี้เป็น พวงมาลัยพวงแรก
อืม
ที่นั่งตั้งแต่เฮ็ดงานมาแล้วนั่นก็ได้
อืม
นี่ก็เลย สุเทื่อกัส่งกันให้อยู่มันก็บ่ได้หลายปานนั้นดอก แต่ว่า
อืม
ก็อย่างน้อยก็ได้ให้
จ้าก็ดีแล้วลูกได้เท่าใดก็ดีใจเบิดนั่นแหละให้ตั้งใจเอาสู้สู้ให้มันได้คือพี่องค์อิงเด้ออีหลาเด้
จ้า
อย่าสิ นั่นให้ อยู่ดีมีแห้งให้ปังปังคือเพิ่นสาธุ
ของมาลัย
เอาสู้สู้ปังปังเฮงเฮงรวยรวย
จ้าสู้สู้เฮงเฮงรวยๆคือเพิ่น
มีรถเก๋งมีบ้านมีเงินฝากเป็นล้านพลบาทนี่
จ้าสาธุ
สาธุ
พี่น้อง FC มันก็เบิ่งอยู่เอาสู้สู้จ้า นะป๊าดดีใจทั้งคุณยาย
จ้าจ้า
ใส่แน่เด้อล่ะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกบ่ได้ใส่เด้
เอ
ก็สิใส่อยู่ที่มันบ่มีใส่
อ โอ้ดีใจดีใจ
โอ้ยล่ะเขาเอาไม้ใส่
อืม
ลืม
หมดแล้วเขาจะเอามาให้ใหม่ดอก มื้อแลงเขาก็สิได้อยู่มื้อแลงน่ะ
เว้ย
มื้อแลงสิพาไลฟ์สดอยู่
ลืมบอกปิดคลิปแบบว่าอันอิหยังก็
ไม้พัชรีบ่
อันที่บอกให้พ่อฟังกันนะปิดคลิปฟังไหนก็
แต่ว่าอันคุณยายแล้วสิแบบบ้านๆเนาะแบบ ถ้าบ้านทั่วไปบ่จักอิหยังหั้นน่ะแบบว่าโซซอกโซเชียลเราก็บ่จักหยัง
แม่น
เอา
เขาบอกให้กดไลค์ให้หลานยังกดบ่เป็น
อืมกับผู้เฒ่าเนาะ
คนบ่ไหนคนบ่ไหน
กดหมองไหน
เอาน้องใหม่ขอบคุณ FC หน่อยกับน้องหมิว น้องหมิวคืนนี้เราก็จะไลฟ์สดอีกเอ้า
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้วยจ้าทั้ง FC พลังเงียบของพี่อุ๋งอิง FC ของพี่อุ๋งอิงแล้วก็ของช่องพ่อการชัยด้วยจ้าที่คอยให้การสนับสนุนอีหลาใหม่แล้วก็จนว่าได้พวงมาลัยพวงนั้นมาให้ย่าอยู่ฮอดบ้านเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
อื ม ครับเฮงๆปังๆครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับคุณ คุณพี่ทั้งสอง
ก็สิได้หน้าสิได้แบ่ง
ปากหวานนี่เลยวะ
คุณพี่ทั้งสอง พี่นันเนาะพี่นันแล้วก็พี่อ้วนเนาะ
อ่า พี่อ่อน
เออเริ่มเลย
ขอบคุณครับ
จากตาได้เป็นพีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย สองไหลก็พ่อวะ
ปกติว่าเสียสี่ไร่ของว่าห้าไร่
สอง เอาไม่บ่เป็นยังเอาสองไหลพ่อ
ฟังอะไรกับพ่อ
สองไร่
เอาขอบคุณครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะ
จ้า
ที่พา
ครับ
เออ
ไปมาไปมาเที่ยวทุกเที่ยว
เว่าเว่าถือแกสิแบ่งหน้าให้ผู้ละสองไร่เดินเนี่ย
เอาติดกันเด้อมันจะเด็ดดากันย่ำไอ้นั่น
ตื่นมากกับพ่อกับห้องดาเหรอ
เออ เอาพอกันไหมครับสวัสดีครับผม